สวัสดีค่ะ ชื่อมีนนะคะ WJ มีนค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ Visit งานนี้เป็นงาน Grand Opening Salomon Shop แห่งแรกที่ไทยนะคะ ก็มาร่วมงานเปิด Grand Opening ของ Salomon นะคะ แล้วก็ในงานก็มีเวิร์กช็อปให้ทำยาดม แล้วก็มีเครื่องดื่มเยอะแยะเลย
ดีค่ะมารินะคะ วันนี้มาเป็นเหมือนแขกรับเชิญที่เขาเปิดช็อปใหม่แล้วเราก็มาดูรองเท้ารุ่นใหม่ ๆ ของที่นี่ค่ะ
ที่ทุกคนต้องมางานนี้เพราะว่ามันรวมตัวคน cool ๆไง เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเจอคน cool ๆคุณก็ต้องมางานนี้ Salomon ครับผม
งานนี้จัดขึ้นที่ EMPORIUM นะครับที่ช็อป Salomon เลยเป็นช็อปที่แรกอยู่ชั้น2
ชื่อตันเดอร์นะครับที่เรามาเป็นเซเลบปลอมดูรองเท้าที่ช็อป Salomon ครับผมมาดูว่าแบบมีรองเท้าอันไหนที่แบบปังๆบ้างเผื่อแบบอยากได้อะไรเงี้ยครับผม
สำหรับคนที่พลาดมางานเปิดตัววันนี้นะฮะ ก็ยังมาดูสินค้าได้ เพราะว่าเขาจะมีสินค้าอัปเดตมาเรื่อยๆ ทั้งตัว basic แล้วก็ตัว collab พิเศษพิเศษจากต่างประเทศทั่วโลกมาเปิดตัวให้ขายที่นี่ด้วยเช่นกันนะครับ